4 ราศีนะฮะดวงชะตาปีนี้หนักนะครับผ่านมาได้บุญแล้วนะครับปีหน้าดวงชะตาสดใสไฉไลกว่าเดิมนะครับโอ้โหบอกได้เลยครับว่า4ราศีนี้ปีนี้หนักจริงๆนะครับทั้งเรื่องของงานนะครับไม่พอเรื่องของการเงินครับหนักหน่วงมากครับแล้วก็เรื่องของความรักก็อึมครึมหรือว่าคลุมเครือบางคนก็เรียกว่าแตกหักเลยก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายครับรวมถึงบางคนก็เรื่องโควิดไม่พอครับอุบัติเหตุคือมันมาทุก ทางเลยนะฮะตลอดเรียกว่าผ่านมาได้กระบุญแล้วนะครับมี4ราศีอะไรบ้างนะครับราศีแรกครับคือราศีเมษนะครับโอ้โหราศีเมษนี่ปีนี้พอเข้าทำคลิปเรื่องของดวงเหนื่อยดวงแย่ดวงแบบอุปสรรคนะฮะเมษติดข่ายมาตลอดเวลาเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ดาวราหูโคจรครับทับในราศีเมษนะฮะฉะนั้นราหูทับในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีความอึมครึมมีชีวิตมีเรื่องของอุปสรรคชีวิตมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงด้วยนะครับบางคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนแฟนบางคนก็เรียกว่าเปลี่ยนเรื่องของหนี้สินนะครับจากไม่เคยมีหนี้ก็เป็นหนี้นะฮะเพราะว่าดาวมฤตยูดาวแห่งการสูญเสียไปอยู่ในตำแหน่งของการเงินนะครับมันเลยมีเหตุให้สูญเสียเรื่องการเงินบางคนเรียกว่ามีเครดิตดีมาตลอดนะครับอยู่ๆก็ต้องเป็นหนี้สินนะครับหรือต้องไปรับใช้หนี้สินแทนคนอื่นเขาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายครับป่วยไข้ไม่สบายดาวพฤหัสเป็นดาวตัวช่วยเนาะโคจรไปอยู่ภพวินาศอีกนะครับโอ้โหตัวช่วยตัวดีๆดันไปอยู่วินาศนะครับมันก็เลยมีเรื่องของคนหรือตัวช่วยหรือคนที่จะผลักดันหรือว่าเรียกว่าโชควาสนานะครับมันก็อึมครึมนะครับมันมาได้เป็นระยะระยะแล้วก็แถมพฤหัสในช่วงนี้ในช่วงปีนี้นะในช่วงโดยเฉพาะช่วง ไตรมาสสุดท้ายหรือว่า4เดือนหลังนะฮะโคจรวิปริตอีกนะครับก็เลยเรียกว่าเจอหลายดอกหลายเด้งเลยนะฮะคืออะไรที่ไม่เคยเป็นปัญหาก็เป็นปัญหานะครับก็เลยบอกว่าผ่านมาถึงวันที่คุณฟังได้ก็บุญแล้วนะฮะเพราะว่าดวงจะเริ่มดีเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าช่วงเดือนธันวานะครับ สัญญาณชีพเริ่มกระตุกตึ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 กนะฮะเล็กน้อยนะฮะเพราะดาวพฤหัสจะโคจรดีขึ้นนะครับหนำซ้ำนะครับในช่วงปีหน้านะครับมันมีดาวใหญ่ๆย้ายถึง3ดวง3ดวงนะฮะดาวพฤหัสจะโคจรทับโอ้โหพฤหัสให้โชคให้ลาภโคจรเป็นราชาโชคอีกนะครับเด่นแล้วนะฮะราหูเป็นไงออกครับนี่แต่ออกช่วงประมาณช่วงเดือนตุลานู่นนะฮะแต่ว่ามันก็ทำให้อย่างน้อยก็สบายใจขึ้นนะครับราหูถึงแม้อยู่สักครึ่งค่อนปีนะฮะแต่พฤหัสมาช่วยมันก็ยังมีตัวช่วยให้ชื่นใจบ้างครับฉะนั้นคนราศีเมษก็จะมีเรื่องดีๆนะครับมีสัญญาณหรือว่ามีคนช่วยเหลือโอเคบางคนมีเปลี่ยนงานแล้วก็ได้งานที่เราพึงพอใจ แล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนบางคนมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็มีการค้าขายที่คล่องตัวขึ้นนะครับแล้วก็บางคนก็จะเรียกว่าทำงานอะไรอยู่ก็จะมีจ็อบพิเศษเข้ามาเพื่อที่จะได้รายรับพิเศษพิเศษนะครับนี่แต่ความเหนื่อยยากลำบากอันนี้เราไม่ต้องคุยนะครับมันเหนื่อยยากลำบากแน่เงินมันจะเข้าหรือว่ามันจะต้องมีโปรเจกต์เพิ่มมันยังไงก็ต้องเหนื่อยถูกไหมครับแต่ว่าเหนื่อยแล้วมันคุ้มค่าโอ้โหมันก็ยังให้ชื่นใจบ้างดีกว่าช่วงที่ตอนนี้นะครับปีนี้นะครับราหูก็ทับนะครับ มฤตยูนะฮะก็เล่นงานพฤหัสก็ไม่ช่วยเนี่ยมันก็เลยเจอหลายเด้งหลาย summer sale นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือราศีแรกครับราศีต่อมาครับราศีที่2ครับที่ดวง ผ่านมาได้กระบุญแล้วดวงหนักปีนี้ครับคือราศีตุลนะครับดาวราหูโคจรเล็งเลยนะฮะบางคนมีเรื่องของการเปลี่ยนแฟนนะครับหรือครอบครัวมีปัญหาเรียกว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสตัวช่วยเนี่ยก็ดันอยู่ในเรือนภพอรินะครับ แปลว่าทำอะไรด้วยตัวคนเดียวนะครับพึ่งพาอาศัยใครยากนะแต่ว่าพอเข้าปีหน้าเนาะดาวพฤหัสเขาย้ายก่อนนะครับเพราะฉะนั้นพฤหัสย้ายมันก็ทำให้โล่งโปร่งใจเพิ่มมากขึ้นนะครับย้ายมาเล็งเลยนะครับนี่มาเล็งเลยนะครับคราวนี้มันก็เลยทำให้มีเรื่องดีๆเข้ามานะครับนี่แล้วก็เรื่องของดาวพระเสาร์เขาก็ย้ายไปอยู่ในเรือนภพปุตตะนะครับมันก็มีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโปรเจกต์ใหม่ๆหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีคนเอื้อประโยชน์ต่อเราบ้างหรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน ช่วงปีผ่านมาคือปี65นะครับ ผู้ใหญ่ดาวพฤหัสครับโคจรเป็นอริก็เลยไม่ค่อยได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้จะช่วยแล้วนะฮะก็เลยเรียกว่าเป็นช่วงที่ดวงเด่นนะครับต่อมาครับราศีที่3นะครับคือราศีมังกรนะครับราศีมังกรดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวประจำตัวถึงแม้จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะเพราะดาวเสาร์เป็นดาวแห่งภาระนะครับเพราะฉะนั้นบางคนที่ทำไมงานมันเข้าอย่างเดียวเลยนะครับเงินมันแทบจะไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่นะฮะโอเคนะครับจากนี้ไปนะฮะเดี๋ยวเถอะนะครับดาวพระเสาร์ดาวประจำตัวจะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งของการเงินนะฮะนำซ้ำนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสนะครับ โคจรเป็น4กับลัคนาเป็นปทุมเกณฑ์ได้ปทุมเกณฑ์นี่คือเป็นเกณฑ์แห่งโชคดีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีเสน่ห์นะครับต่อการคุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนไม่พอมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับมีคนมีการแข่งขันชิงรางวัลมีการสอบชนะเลิศนะครับหรือว่าถ้ามีแคนดิเดตในการแข่งขันเรื่องอะไรก็ตามก็จะประสบความสำเร็จครับเป็นราศีที่มีความเฮงนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วก็ชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีความเฮงเรื่องของโชคลาภนะครับแล้วก็เรื่องของเงินนะครับถ้าติดขัดก็จะมีคนช่วยเหลือนะครับแต่หน้าที่ความรับผิดชอบก็เยอะขึ้นเหมือนเดิมนะครับไม่น้อยไปกว่าเดิมเพียงแต่ว่ามันมี อะไรใหม่ๆให้ทำ มันมีคนสนับสนุนมันมีโอกาสที่จะได้มีความคืบหน้าก้าวหน้าเรื่องของตำแหน่งนะครับหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะครับถามว่าคล่องตัวขึ้นไหมผมว่ารายรับมันเยอะขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ารายจ่ายมันก็เงาตามตัวนะฮะบางทีคนอยากจะซื้ออะไรที่ของที่มีราคาอะไรแพงๆนะครับในช่วงปี66นะครับมันก็จะซื้อได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคนะเงินเก็บอาจจะน้อยลงแต่ว่ามันแปลงเป็นทรัพย์สินเงินทองที่มันคล่องตัวมากกว่าปี65พอสมควรนะครับฉะนั้นคนราศีมังกรก็เป็นราศีที่โชคดีนะครับในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็การงานเด่นมาก แล้วก็เรื่องสำคัญคือเรื่องของเรียกว่าโชคลาภวาสนานะครับวาสนามีครับดาวพฤหัสโคจรเป็น4กับลัคนาและเป็นราชาโชคนะครับแม่มันก็เลยแถมดาวพฤหัสนะครับเป็นเจ้าเรือนภพสาชะมีการสังคมที่มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะครับคนรู้จักมากจีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีคนสนับสนุนนะครับส่งเสริมมากยิ่งขึ้นเรียกว่าถ้าใครที่หวังเรื่องตำแหน่งนะครับโอกาสสำเร็จมีสูงมากนะครับดวงเฮงนะราศีสุดท้ายนะครับที่ว่าเฮงนะฮะคือราศีที่มีดาวพฤหัสนะครับเป็นราชาโชคเจ้าเรือนเรียกว่าราศีธนูนะครับ ราศีธนูนะดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะฮะและแต่ว่าบางคนเอ๊ะราศีมีดาวประจำตัวก็เป็นดาวพฤหัสดิแต่ราหูมันทับไงครับมันก็เลยมีเรียกว่าลดทอนนิดนึงนะฮะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก่อนอะไรประมาณแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าเอาแบบเด่นๆจริงก็ดาวเขาเรียกว่าราศีธนูนะครับดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะครับโคจร อยู่ในตำแหน่งเรียกว่าเรือนภพปุตตะนะครับมีงานใหม่ๆแน่นอนมีโปรเจกต์ใหม่ๆแน่นอนมีชื่อเสียงมากกว่าเดิมแน่นอนใครที่ทำอาชีพแล้วก็ตามจะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่นะครับสามารถที่จะหารายได้พิเศษได้มีเงินฟลุกๆเข้ามาหรือว่ามีรายได้ที่มันแบบ โอกาสเนาะมีโอกาสที่เข้ามาเพิ่มมากขึ้นเลยทำให้ช่องทางการหาเงินดีขึ้นนะฮะดีขึ้นมากด้วยนี่แล้วก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพราะดาวราหูจะโคจรไปอยู่ในเรือนภพพันธุคือที่อยู่อาศัยราหูมันจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยบางคนอาจจะเปลี่ยนบ้านย้ายที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่ามีความมั่นคงเรื่องของหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าจะมีการโยกย้ายเพราะว่าเรื่องของงานนะครับโยกย้ายอาจจะเรียกว่ามันยังไม่นิ่งในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีอะไรที่มันดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้วกันนะครับนี่ก็เรียกว่าเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนโปรเจกต์งานเพิ่มมากขึ้นดาวพระเสาร์นะครับการเงินที่อึดอัดเรื่องการเงินนะครับบางคนโอ้ทำไมดาวพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งการเงินของคนราศีธนูในช่วง2ปีที่ผ่านมาแทนที่จะได้มันก็ได้นะครับแต่ช่วงที่เงินหายหรือว่าช่วงที่เงินขาดมันขาดแบบหาย ต่อมเลยนะแล้วก็บางทีก็มีหนี้สินอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไอ้ดาวดวงนี้นะครับจะโคจรย้ายนะครับดาวพระเสาร์นะฮะโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์และดาวโทษทุกข์อยู่ในตำแหน่งของการเงินนะครับในช่วง2ปีเกือบ3ปีที่ผ่านมานะฮะแต่พอปี66นะครับปีหน้าฟ้าใหม่ เอาเลยเคเลยครับเดือนมีนานะฮะ ดาวพระเสาร์นะครับโคจรย้ายแล้วนะฮะโอเคเลยนะครับก็คล่องตัวสบายใจขึ้นโล่งขึ้นแล้วกันนะครับมีรายรับเพิ่มมากขึ้นนะครับโอกาสที่จะมีเงินเก็บโอเคเริ่มที่จะมองเห็นผลบ้างหรือว่าคุณจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงในรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละราศีว่ามีอะไรที่ดีๆบ้างแต่อันนี้เราให้ดูว่ามี4ราศีนะครับที่4ราศีที่ดวงผ่านมาได้ก็บุญแล้วเพราะว่าปีนี้หนักจริงๆภารกิจหน้าที่การงานการเงินความรักโอ้โหเรื่องของครอบครัวสุขภาพร่างกายโควิดนะครับมาครบเลยนะฮะเนี่ยคือกระหน่ำ summer sale ปีนี้นะครับแต่ปีหน้าดาวมันคล่องตัวย้ายดีขึ้นมันก็เลยโล่งโปร่งใจนะครับส่วนราศีอื่นไม่ใช่ว่าดวงไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงปีนี้4ราศีที่ว่านี้นะครับเรียกว่าหนักหน่วงที่สุดนะฮะแล้วปีหน้าก็กลับกลายเป็นดาวเด่นเข้ามาผมก็เลยบอกว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับ4ราศีนี้ เรียกว่าดวงไฉไลสดใสมากกว่าช่วงปีก่อนหรือปีที่ผ่านมาหรือปี2565อย่างชัดเจนครับ66ดวงเริ่มดีนะครับโอเคขอให้โชคดีมีความสุขสู้ต่อนะครับเดี๋ยวราศีอื่นมีดวงเฮงๆในหลายเรื่องครับผมดูครบหมดแล้วนะครับมีเรื่องอะไรมีอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วก็มีความเฮงหลายราศีครับเดี๋ยวมาค่อยมาดูกันนะครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ